ขณะนี้เรามีพระภิกษุ จำนวนหลายแสนรูป และเราก็มีการปกครองของคณะสงฆ์ ที่เรียกว่ามหาเถรสมาคม เรายึดตาม พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เริ่มตั้งแต่ปี 2505 แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแต่ดูแล้วเนี่ยกลายเป็นการปกครอง ขึ้นอยู่กับมหาเถรสมาคมส่วนกลางเป็นหลัก บางคนก็มองว่า เป็นการรวบอำนาจ เพราะ เป็นผู้สามารถจะออกกำหนดกฎเกณฑ์ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับพระธรรมวินัยแต่บางทีไม่ตรงก็กลายเป็น สิ่งที่มหาเถรสมาคมออกกฎเกณฑ์ แล้วก็เป็นผู้บริหารเอง ทั้งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและบริหาร และเป็นตุลาการด้วยเพราะเป็นพระวินัยธร ตกลงก็เป็นระบบที่ค่อนข้างเบ็ดเสร็จ ไม่ทราบว่าการปกครองสงฆ์แบบนี้ จะเอื้อต่อพระธรรมวินัยหรือเปล่า หรือว่าควรจะต้องกระจายให้แต่ละชุมชนแต่ละวัด มีการเกื้อกูลหรือว่ามีการคานและดุลกันเองในแต่ละแห่ง
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแต่ต้องพิจารณาว่าถูกต้องตรงตามพระธรรมวินัยหรือเปล่าเท่านั้น
ตรงไหมครับ
ทำอะไรบ้างทีละอย่างค่ะ ที่ว่าจะตรงไหมต้องทีละหนึ่ง
คือ ลักษณะการปกครองสงฆ์อย่างนี้
ค่ะต้องตามพระธรรมวินัยเท่านั้น
ก็เอื้อต่อพระธรรมวินัยไหมครับเอื้อต่อกัน
ต้องตามเลยค่ะต้องตามเลยเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงบัญญัติ จะมีใครตรัสรู้ยิ่งกว่าพระองค์ว่าการกระทำใดบ้างที่ขัดต่อการที่จะเป็นเพศบรรพชิตต่อไป
อันนั้นคือพระธรรมวินัย
ค่ะ ต้องถือสำหรับพระสงฆ์ค่ะ ไม่เพราะว่าถ้าทำตามพระธรรมวินัยนะฮะกฎหมายทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ทำอะไรผิด
ถูก แต่ครั้นี้มี มหาเถรสมาคมที่ออกกฎเองได้ แล้วก็บังคับได้แล้วก็ลงโทษได้ ซึ่งบางอย่างก็อาจจะถูกว่า เกินเลยพระธรรมวินัย หรือไม่ตรงตามพระธรรมวินัยเนี่ย ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะทำไง
ค่ะก็ต้องตามพระธรรมวินัยแม้กฎหมายก็ต้องตามพระธรรมวินัย
เชิญครับ
ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ก็พูดชัดครับว่าต้องถือพระธรรมวินัยเป็นหลัก แต่ว่า พอเวลาไปถึงตอนปฏิบัติเนี่ยมัน มีช่องบางบทบางมาตราให้ทางท่านมหาเถระสมาคมเนี่ยไปวางกฎระเบียบ ต่อออกไป แล้วกฎระเบียบนั้นก็เลยมีฐานะเป็นกฎหมาย เป็นกฎหมายลำดับรองซึ่งท่านก็ต้องปฏิบัติตามนั้นด้วย
ครับ
ท่านก็บอกไม่งั้นท่านก็ ขัดต่อกฎหมาย แต่พวกเราชาวพุทธก็มักจะยืนยันว่า กฎหมายนั้น ไม่สามารถลบล้างพระธรรมวินัยได้ เพราะนั้นก็ต้อง ยึดกลับมายึดหลักต้องถือพระธรรมวินัยเป็นรัฐธรรมนูญของสงฆ์ครับ แล้ว อย่ากระจายอำนาจครับ เหตุที่ท่านทาง อาณาจักรต้องออกกฎหมายมาจัดระเบียบคณะสงฆ์เนี่ยเพราะมีมิชชีฟ มีปัญหาเมื่อตั้งแต่ครั้ง ปฏิรูปพระสัทธรรมให้ผิดเพี้ยนไป แต่ พอมาตั้งเป็น มหาเถรสมาคมแล้วมีอำนาจมากขนาดนั้น ก็ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน แต่ถ้ากระจายอำนาจเมื่อไหร่นะ พินาศแน่นอน
ขณะนี้ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะเป็นปัญหา ก็คือให้วัด เป็นนิติบุคคล แล้วก็ให้เจ้าอาวาสแต่ผู้เดียว เป็นผู้ทำหน้าที่แทนนิติบุคคล ก็เลยมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างเรื่องอะไรต่อมีอะไรมากมายมหาศาล โดยที่ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่ กลายเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าของเป็นนิติบุคคลเป็นผู้ดำเนินการ ชุมชนชาวบ้าน อุบาสกอุบาสิกาไม่มีโอกาสได้เข้ามา แล้วก็เจตนาของคนที่เข้ามาบวชก็มีหลากหลายอีก มันก็เลยไปกันใหญ่เลยแทนที่จะถึงแก่นในพระพุทธศาสนาแทนที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อที่จะหวังที่จะฝึกปฏิบัติ ก็เลยมีปัญหาว่ากลายเป็น แหล่ง ไม่ใช่ทุกวัดนะครับ ก็กลายเป็นแหล่งในการ เหมือนทำธุรกิจ โดยที่เจ้าของธุรกิจ กฎหมายให้เป็นนิติบุคคลโดยที่บุคคลคนเดียวที่เป็นคนจัดการด้วย อย่างนี้เนี่ยนักกฎหมาย หนักใจไหมครับ
ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ 100% ตรงนี้ครับ กฎหมาย เป็นต้นเหตุ เป็นปัจจัยหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวแต่ว่าก็เป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง คือทางพระท่านจะไปแก้กฎหมายบ้านเมืองไม่ได้แก้กฎหมายบ้านเมืองเป็นหน้าที่ของเราคฤหัสถ์ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ผู้ที่จะมาบวชเนี่ยก็มีเจตนาหลากหลาย บวชเพราะอย่างนั้นบวชเพราะอย่างนี้มีหลายรูปแบบมากแล้วเราก็บวชง่ายด้วย คือถึงแม้ว่าถ้าตามรูปแบบในพระพุทธศาสนาที่ผมพอจะเข้าใจก็ต้องมีการสอบมีการลงมติว่าจะให้บวชไหมก็เป็นค่อนข้างจะเป็นประชาธิปไตยคือใช้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย แต่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าอยากจะบวชท่องได้ก็บวชได้ แล้วก็ไม่มี พระอุปัชฌาย์ที่ดูแลอย่างน้อย5 ปีเพราะว่าไม่งั้นแล้ว บวชปั๊บ จะรู้เรื่องอะไร พอบวชปั๊บมีคนกราบไหว้ก็ไปกันใหญ่เลยและยิ่งกฎหมายว่าอย่างนั้นด้วยก็ไปกันไม่รู้เรื่อง อันนี้อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขหรือเปล่า
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นด้วย 100% ครับ แล้วก็เป็นภาระของพวกเรา ชาวบ้านนี่แหละจะต้องช่วยกันแสดงให้เห็น แล้วก็ กลับเรียนให้ ทางฝ่าย ศาสนจักร ได้เห็นว่ามันเสียหายอย่างไร แล้วเราจะได้ปรับปรุงกันครับผม
ครับ ถ้างั้นจะขอปัจฉิมโอวาทครับ
ก็คิดว่าเราไม่ใช่เพียงแต่กล่าวคำว่ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เข้าใจพระธรรม และไม่รู้ว่าสงฆ์คือใคร ต้องเป็นหมู่ของพระอริยบุคคล ผู้รู้แจ้งอริยสัจธรรมเท่านั้น ไม่ใช่เพียงบวช แล้วก็ไม่ได้ศึกษาธรรมะ เพราะฉะนั้นจริงๆต้องคนที่ตรงมากนะคะ ถ้าบวชแล้วก็ไม่ได้ศึกษาพระธรรม บวชทำไม ชาวบ้านเคยคิดบ้างไหม ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงอนุญาตให้ใครบวช แต่ต้องรู้ว่าบวชเพื่ออะไร
ถ้าบวชแล้วไม่รู้ว่าบวชเพื่ออะไร
ค่ะ
ก็
ไม่ใช่พระภิกษุในธรรมวินัย
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ